คลิปมัดรวม KAMIKOCHI นะคะ ผู้ใหญ่ไปได้เด็กไปได้ ผู้สูงวัยไปได้นะคะ ทางเดินแบบนี้เลยค่ะ KAMIKOCHI แบบว่าชิลๆสบายๆนะคะ สิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือ KAMIKOCHI เขาเปิดทำการนะคะ 17 เมษายนถึง 15 พฤศจิกายน แต่งตัวให้ถูกกับฤดูต่างๆนะคะ ร้อนอากาศสบายๆหรือหนาวนะคะเตรียมเสื้อให้พร้อมนะคะสำคัญนะคะรองเท้าคู่ใจใส่สบายใส่นุ่มนะคะ ต้องเตรียมไปด้วย พื้นเป็นยังไงล่ะคะ พื้นไม่มีทางขึ้นเขานะคะ พื้นเป็นทางลาบเดินสบายๆชิลๆชมลำธารแบบในภาพในคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็ถามว่าบางคนถ้าอยากโหดหน่อยก็มีการปีนเขานะคะ หรือมีเส้นทางที่จะไปดูพวกสายน้ำลำธารบ่อต่างๆนะคะ เดินป่ามีนะคะ แต่ว่าถ้าจุดไฮไลท์จุดชมก็ต้องเป็นที่สะพานกัปปะนะคะ แล้วก็เดินเล่นสบายๆ ทุกคนอย่าลืมนะคะ ที่ตรงนี้ปุ้ยแนะนำค่ะมี Apple Pie นะคะ อร่อยมากๆนะคะ เราจะไปยังไงเรามาดูกันค่ะ เราสามารถที่จะเลือกบินสนามบินได้ 2 ฝั่งนะคะ คือฝั่งโตเกียวนะคะ ที่ฮาเนดะ Airport นาริตะ Airport หรือจะไปที่ฝั่งชูบุ Airport นาโกย่าก็ได้นะคะ เรามาเริ่มจากฝั่งโตเกียวกันก่อนนะคะ ถ้าเราลงฝั่งโตเกียวจากฝั่งโตเกียวเราสามารถที่จะนอนค้างที่ยามานาชินะคะฟูจิก่อนนะคะ 1 คืน และวันถัดไปไปที่มาซึโมโตะก่อนสักนิดนึงแล้วค่อยแวะ KAMIKOCHI และเมื่อเที่ยว KAMIKOCHI เสร็จนะคะ เราก็ไปนอนค้างที่ทากายาม่า ถ้าเกิดใครสุดที่ทากายาม่านะคะ อาจจะแวะเที่ยวที่ชิราคาวาโกะตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะตีรถกลับนะคะ วันถัดไปแต่ตีรถจะยาวหน่อยนะคะ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ตีรถกลับไปที่โตเกียวนะคะ ในวันถัดไป แต่หากใครมาฝั่งเริ่มต้นจากฝั่งชูบุ Airport บ้างจะเป็นยังไงนะคะชูบุ Airport นะคะ เราสามารถแวะเที่ยวที่นาโกย่าก่อนนะคะ หรือเราจะตีรถยาวไปเลยนะคะ แวะเที่ยวที่ชิราคาวาโกะก่อนนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวที่ทากายามะนอนค้างที่ทากายามะ1คืนนะคะ ตื่นเช้ามานะคะ เราก็ไปเที่ยว KAMIKOCHI กันนะคะ หลังจากที่เราเที่ยว KAMIKOCHI เสร็จ เราสามารถที่จะไปนอนที่มัตสึโมโตะเพื่อที่จะกลับฝั่งโตเกียวก็ได้นะคะ หรือเราอยากที่จะ อยู่ที่ฝั่ง KAMIKOCHI ใช่ไหมคะ ออกมาเสร็จเรากลับไปที่ฝั่งทากายาม่านะคะ เพื่อนอนค้างที่เดิมแบบไม่ย้ายโรงแรมออนเซ็นฟินฟินเนื้อฮิดะฟินฟินแล้วเช้าวันถัดไปค่อยกลับนาโกย่าก็ได้ค่ะ ถ้ารถส่วนตัวนะคะ ใครเช่ารถขับก็จะต้องไปจอดที่จุดจอดนะคะ จอดที่จุดจอดเสร็จซื้อตั๋วรถบัสของอุทยานเข้าไปในอุทยานนะคะ หรือรวมตัวกันนะคะ นั่งแท็กซี่เข้าไปนะคะ แต่เป็นแท็กซี่ที่จะมาวนมาจอดที่อุทยานนะคะ แต่ถ้า ใครที่มาเป็นกลุ่มคณะนะคะ สามารถที่จะไปรถบัสนะคะ จองรถบัสเพื่อจอดหน้าอุทยานได้เลยแบบนี้นะคะ แนะนำเส้นทางนะคะ ปรึกษาเรื่องเส้นทางเที่ยวญี่ปุ่นแบบสบายๆ VIP คิดถึง KKtourjapan นะคะ